ตาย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 แล้วพี่น้องตายแล้วพี่น้องข่อยตายแท้ๆละเบิ่งพี่น้องเอ้ยทุเรียนแพ็คละร้อยทุเรียนแพ็คละร้อยขอย้ำว่านี่คือทุเรียนแพ็คละร้อยเด้อจ้าเด้อทุเรียนแพ็คละร้อยบาทเบิ่งเบิ่งใส่มือแม่ค้า
เนื้อกำลังพอดี
<laughs> เบิ่งใส่มือ ปุ้ยโผดโพ
หวานมัน
หวานมันอร่อยอย่าบอกใครแม่นอีหลีเด้อจ้าเด้อ อันนี้ก็คือแม่ค้าเพิ่นกำลังแกะเด้อจ้ากำลังแกะ โอ้ย ทุเรียนออกมาใหม่ๆจ้ะทุเรียนออกมาใหม่ๆผู้ใดอยากได้กะเว้ย แต่ว่าตอนนี้ฝนกำลังตกเด้อจ้ะยังออกไปขายบ่ทันใดใด เมื่อตาหีเฮ็ดได้สามแพ็คแต่ว่าพี่น้องเอ้ยผู้ใดสิรับ
ใครจะรับก็ให้บอกไว้เลย คอมเมนต์มาเลย
จะคอมเมนต์ไว้เด้อ <laughs> ใต้คลิปเลยเด้อพี่น้องเด้อ มาเอาเองเด้บ่ไปส่งเด้แพ็คละร้อย
เทียน
ค่าน้ำมันข่อยบ่พอ
เอานี่ให้มัมให้มัมจับให้ค่ะลูก
ปาด วู้
อืมให้มัมจับให้ค่ะลูก
วู้ ข่อยสวรรค์เด้ ข่อยบ่ได้ถ่ายรูปเด้ข่อยถ่ายวิดีโอเบิ่งเนี่ยเบิ่งความความใหม่นั่นเพิ่น
เหลืองจนแสบตา เหลืองจนแสบตา
อืมแต่สวรรค์ไหลข่อยสะออนข่อยสะออนข่อยสะออนแพ็คละร้อยพี่น้องตายตายตาย
เบาหวานขึ้นไปไหม เมื่อนี้มาแบบจัดเต็มเปิดร้านใหม่
ข่อยสิไป ข่อยสิไปจำนำเขา <laughs> เงินขายเขาข่อยมันสิเหลือบ่ปีหน้า เขาฝนตกน้ำท่วมเขาเฮ็ดจังได๋รู้สิมีข้าวขายอยู่บ่ อู้ตาย แม่ค้าแม่ค้ามื้อนี้แม่ค้าสมน้ำหน้าคุณลูกค้าเด้อจ้าเด้อแม่ค้าจะสมน้ำหน้าคุณลูกค้าแพ็คละหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทค่ะคักอีหลีแน่นอนเลย <laughs> อู้ปวดปวด ขายขายอิหยังอิหยังก่อชิบหายไม่ว่าเอาหน้าแม่ค้าไว้ก่อนเพิ่นว่า โอ้ยปวด ทุเรียนมาใหม่ๆจ้ะทุเรียนมาใหม่ๆแม่ค้าหัวแต่จอดรถวังย่านี่แต่ว่ายังบ่ทันได้ไปฮอดร้านเด้อจ้ะยังบ่ทันได้เปิดร้านเพราะว่า ฝนตกฝนตกฝนตก
ฝนตกมาก่อน
ฝนตกห้ามก่อนจ้ะฝนตกห้ามก่อน จ้ะแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังเฮ็ดออเดอร์ให้ลูกค้าอยู่เด้อกำลังเฮ็ดออเดอร์ให้ลูกค้าอยู่ลูกค้าสั่งไว้แล้วก็ เอ่อถ้าฝนบ่ตกจังใดบ่มีบ่มีหยังก็บ่มีเหตุการณ์อิหยังเกิดขึ้นก็อาจสิได้ออกไปขายข้างนอกเด้อจ้ะเด้อปากทางบันบุงค่ะ <laughs> ผู้ใดอยากได้ก็ออกมาเด้อเห็นเห็นคลิปนี้แล้วฟ้าวออกมาแล้วอย่าบอกแล้วอย่าไปอย่ามาคอมเมนต์ว่าอันอย่าบอกบ่บอกจังซั่นเด้อทีหลังบ่ได้เด้ <laughs>